ศึกษา กับนักเรียนในกับเด็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือเด็กๆก็ตามในเขตเทศบาลนครสมุทรปราการในสมัยสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันท่านก็ดูแล ความก้าวหน้าทางด้านการเรียนของนักเรียนในเขตจังหวัดสมุทรปราการครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ท่านวางรากฐานมาเป็นเวลาหลายปีครับ แล้วก็ ผลจากการพัฒนาด้านการศึกษาของท่านนั้นนะครับ เด็กหลายคนก็จบปริญญาตรีแล้วก็ไปทำงานแล้วหลายคนนะครับ ก็เป็นแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งของท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการครับ
ค่ะ อย่างที่ท่านผอ.นำเรียนนะคะ จริงๆท่านมีเรื่องราวต้องเรียกว่าคุณงามความดีให้เราระลึกถึงมากมายนะคะ จริงๆเราเล่าให้ฟังเนี่ยเล่ายังไงก็เล่าไม่หมดค่ะ และที่สำคัญนะคะในช่วงเวลาอย่างนี้ต้องสูญเสียในเวลานี้นะคะ เพราะว่าท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมต้องบอกว่าท่านเป็นผู้ที่มีคุณูปการในทุกแวดวงจริงๆนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาท่านก็เป็นผู้บังคับบัญชาที่เป็นที่รักใคร่ของผู้ใต้บังคับบัญชา
ค่ะก็มาลาพี่เอ๋อะค่ะค่ะ
อย่างที่ได้นำเรียนนะคะเพราะว่าในทุกแนวนโยบายที่ท่านวาง
มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ตู่กับน้องเพลงด้วยอะค่ะค่ะ
ท่านลงมือปฏิบัติไปพร้อมๆกันกับผู้ใต้บังคับบัญชาด้วย
ค่ะก็มากราบลาคุณเอ๋นะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับ
ขณะเดียวกันท่านก็มีความ เอา
เอ่อตู่แล้วก็น้องเพลงด้วย
เรียกว่ามีความใส่ใจ
เพราะว่าเราก็รู้จักกันมานานนะคะแล้วก็
ในความเป็นอยู่นะคะของผู้ใต้บังคับบัญชา
เอ่อโดยส่วนตัวแล้วรู้จักคุณเอ๋มาหลายปีแล้วค่ะคุณเอ๋เป็นคนดีน่ารักนะคะ
ไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์นะคะท่านก็จะนึกถึงทุกๆคนค่ะ
ถึงภาคหลังๆนี้จะมาเจอกันน้อยลง แต่ก็
ในช่วงภาวะวิกฤตโควิดนะคะซึ่งนอกจากแนวนโยบายอย่างที่เราเคยได้เล่ากัน
ก็ใจหายอะค่ะก็ต้องมากราบลา เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ณ ตอนนี้พี่ตู่กับน้องเพลงเป็นยังไงบ้างคะ
ไปเมื่อหลายวันก่อนนะคะว่า ท่านได้ให้ทั้งอบจสมุทรปราการเทศบาลนครรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆร่วมมือกัน
ก็ คงจะต้องเอ่อต้องให้กำลังใจกันนะคะ เพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องที่กระทันหัน
ในการที่จะ
ขนาดเราเป็นแค่คน
จัดสิ่งอำนวยความสะดวกการสนับสนุนทางด้านการแพทย์ตาม
รู้จักและไม่ใช่คนสนิทขนาดนั้นเรายังรู้สึกใจหายเลย
อำนาจหน้าที่ที่พึงกระทำได้แล้วค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เราก็ทำได้ก็คือต้องเป็นกำลังใจให้กับ
ในส่วนของผู้ใต้บังคับบัญชา
ทั้งตู่แล้วก็น้องเพลงแหละค่ะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องผ่านไปนะคะ
ทั้งอบจ ทั้งเทศบาลนครที่ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของเวลาวิกฤตโรค
ในส่วนของพี่เกดล่ะคะพอได้รู้ข่าว ครั้ง
ก็
ระบาดก็
แรก
ก็เหมือนพี่มนต์น่ะค่ะก็ใจหายอะค่ะเพราะว่า
มีคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคโควิดด้วยเช่นเดียวกัน
ก่อนหน้านั้นก็ก็ยังเห็นเห็นพี่เอ๋ตาม
ท่านก็ไม่ได้ละเลยค่ะผอ. ท่านให้การดูแล
ตามไอจีอยู่อะค่ะ แล้วก็
ท่านคอยสอบถามคอยถามไถ่นะคะ
พี่เอ๋เองก็เป็น เป็นลูกค้าของร้านทำผมเกดอะค่ะ
ไปจนถึงในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่บางครั้งบางคนก็ป่วยถึงขั้นวิกฤตตรงนั้นก็สามารถผ่านพ้นมาได้ก็ด้วย
แล้วก็ก็เลยก็ นาน ๆ ทีก็จะเจอแกเวลามามาตัดผมอะค่ะก็ก็รู้สึกใจหายเพราะกะทันหันมากเลยอะค่ะ
อืมในส่วนตัวที่พี่เกดรู้จักพี่เอ๋อะค่ะพี่เอ๋เป็นคนยังไงที่แบบทำให้เรารู้สึกประทับใจพี่เอ๋บ้างอะ
ความช่วยเหลือจากท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมถึงได้กล่าวว่าในทุกค่ำคืนที่ผ่านมาเรามีท่านผู้มีเกียรติเดินทางมาร่วมแสดงความ
พี่เอ๋ก็เป็นเป็นเป็นผู้ชายที่น่ารักมาก ๆอะค่ะ
จะเป็นคนดีนะฮะแล้ว
อาลัยและความ
เป็นใช่
ก็เป็นคนสุภาพ
เคารพต่อท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมผู้วาย
พี่เอ๋จะเป็นคนสุคุณ
ใช่ค่ะ
ชนเป็นจำนวนมาก
เอ๋จะเป็นคนสุภาพเรียบร้อย แล้วก็
ก็เพราะว่าพวกเราทุกคน
แกจะเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนนะคะน่า
นอกจากจะมีหัวใจเดียวกันแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
รักน่ารักเป็นคนน่ารักค่ะ
นะคะ ก็ยัง นึกถึงแต่คุณงามความดีที่ท่านได้ทำและท่านได้สร้างสมเอาไว้นั่นเองค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วตั้งแต่รู้จักพี่เอ๋มาพี่เกดประทับใจอะไรบ้างคะในตัวพี่เอ๋
ก็มีบทกลอนหนึ่งที่ทุกท่านเคยคุ้นเคยแล้วก็แล้วก็ใช้ได้ในวันนี้นะครับก็คือพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง
ก็อย่างที่แม่มนบอกอะค่ะก็พี่เอ๋ก็ เป็นเป็นเป็นผู้ชายที่แบบให้เกียรติ ทุกคน นะคะเจอทีไรก็สวัสดีแล้วแบบพูดพูดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่
โททนเสน่งพงสัมมันพันหมายในกายี
เป็นคนสุภาพ
ใช่ค่ะก็ก็รู้จักมานานนะคะ
นรชาติวางวายบลายสิ้นทั้งอินทรีย์
แต่ก็ไม่ได้สนิทนะคะก็ก็เจอตามงานที่ต่างๆนะคะ
สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาครับนี่คือ
แล้วส่วนตัวพี่เกดเองได้มีการแบบ
คนที่จะถูกกล่าวถึงหรือเอ่ยถึง
อ่าให้กำลังใจพี่ตู่น้องเพลงยังไงบ้างคะเมื่อกี้ที่ได้ขึ้นไปเจอ
เหมือนท่านชนสวัสดิ์อัศวเหประธานหอการค้าสมุทรปราการนั้น
ก็ได้แต่กอด ได้แต่กอดแล้วจับมือ แล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็แบบ
ก็ท่านก็ทำความดีมามากเอาลองฟังจากมุมของสทปนัดดาเต่าทอง
เข้มแข็งเก๋ก็ เก๋ก็บอกกับน้องเพลงก่อนน้องเพลงก็บอกว่า
นะครับผู้ใกล้ชิด มาอีกสเต็ปหนึ่ง
น้องมาจากครอบครัวที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นอยู่ก็เข้มแข็ง
<laughs> ลองลองฟังดูจากแง่มุมของท่านสท
แล้วก็น้องก็จับมือเกด
ปนัดดาเต่าทองพิธีกรมือ
แล้วพี่มนต์ล่ะคะ
ก็เหมือนกันน่ะค่ะก็เราก็ต้องให้กำลังใจอะนะคะ
หนึ่ง แห่งยุค นะครับเรียนเชิญครับ
เพราะจริง ๆ แล้วว่า ทุกคนก็ต้อง ต้องใจหายอะนะคะแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันก็ดีที่สุดอะค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านผอ. สุวินทองน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกียรติสุวรรณเป็นอย่างสูงค่ะในฐานะ
อย่างมากก็ต้องเป็นกำลังใจเท่านั้นเอง
อยากให้จำพี่เอ๋ในมุมมองไหนในแบบไหนยังไงกันบ้างอะ
ท่านศาสนพิธี ใน ด้านการดำเนินการนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่พี่ๆทุกท่านนะคะจาก
ก็ในส่วนตัวแล้วก็ ก็อยากให้จำในส่วนที่ดี ๆ อะนะคะ เพราะจริง ๆแล้ว
วัดพระพลาชัยค่ะ
ทุกคนก็มีในส่วนที่ดีๆ
ขอบพระคุณพี่กบนะคะ
จประทับใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
คนนี้ไม่ธรรมดาค่ะท่านเป็นระดับหัวหน้าแล้วก็ยังมาช่วยเช่นเดียวกันนะคะคุณวชิรกรบุญเสริมค่ะ
เอ่อใครจะมีมากมีน้อยนะคะในส่วนตัวพี่มนต์ พี่มนต์ก็จะประทับใจในส่วนที่เคยเจอ
วันนี้
เคยเจอพี่เอ๋
เราม
เจอคุณเอ๋
ีคุณเอสตอรี่มาเล่าให้ฟัง
คุณเอ๋ก็จะดีกับเราพูดจา เป็นคนดีอะนะคะ พูดตรง ๆก็
อยากจะพูดถึงในเรื่องของ
ก็ต้องจำในส่วนที่ดีอะนะคะอืม ไม่รู้จะทำยังไง
การกีฬาแล้วก็
ก็เช่นเดียวกันน่ะค่ะ ก็เวลาเจอพี่เอ๋พี่เอ๋ก็จะเป็นคนที่แบบ
การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะการกีฬาเมื่อตอนช่วงต้นเนี่ยก็ได้เอ่ยไปคร่าวๆแล้วว่า
พูดเพราะ แล้วก็แบบ ก็คุยกันแล้วก็เออลูกเกดเป็นไงบ้างสบายดีไหม
กระแส
ลูกเป็นยังไงบ้าง
โจมตีมากมายในช่วงของการที่
อายุเท่าไรแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็จะถามถึงครอบครัวเกดอยู่อะค่ะก็
ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมได้ดึงเอาทีม
นั่นน่ะค่ะก็จะเป็นภาพดีๆที่เกด
สมุทรปราการซิตี้นะคะมา
จะจะจะจำเอาไว้อะค่ะก็ค่ะพี่เอ๋ก็
ทำทีมที่สมุทรปราการจริงๆแล้วเป็นทีมจากที่อื่นนี่แหละค่ะก็เป็นการซื้อตัวตามปกติเลยนะคะแต่ว่าแฟนๆบอลนะคะหลายๆที่ก็ค่อนข้าง
ค่ะ น่ารักอะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอ insert แป๊บนึงค่ะ
ที่จะประท้วงกันนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีการซื้อตัวทำไมมันตายนั่นแหละค่ะนะคะก็คือมันตายอยู่ที่พื้นคุณเอกก็เอามือสองมือเนี่ยหยิบอุ้มน้องขึ้นมา
แสงชลัดปะ
นกกระจอกตัวน้อยๆนะคะแล้วก็จับที่คอของเขาแล้วก็ลองหมุนดูว่าเอ๊ะเขาคอหักคุณเอกก็แปลกใจว่าทำไมคอถึงหักก็ถามว่าเอ๊ะทำไมคอหักได้ได้คำตอบว่านกบินชนตู้กระจกที่คุณเอ๋สร้างขึ้นคุณเอ๋ก็ได้แต่ห้ามให้มีนกกระจอกตายอีก
พี่ชลัดค่ะวันนี้มาร่วมงานสวดอภิธรรมพี่เอ๋
นี่คือตำนานของนกกระจอก
ครับ
ค่ะยังไงบ้างคะ
ที่ไม่กระจอกสำหรับคุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมค่ะ
เพิ่งมาร้องเพลงวันเกิดก็เมื่อปีที่แล้วเอง
รวมถึง
ครับ คุณเอ๋ชอบเพลงทะเล
น้องหมูนะคะที่แมวคาบเข้ามาในบ้านอ๋อยังมีน้องแมวอีกนะคะที่มาของน้องแมวก่อนดีกว่า
แล้วก็เราก็เล่นละครกับ ตู่ กับน้องเพลงเรื่องแฟนจ๋าเมื่อสามสี่ปีที่แล้วละครเวที
ที่มาของน้องแมวในบ้านขาวเนี่ยเราจะเห็นเจ้าเงินเจ้าลินเจ้าทองนะคะ
โอ้ก็ตกใจนะก็คนเราเนาะมันเร็วเหลือเกิน
เขาเป็นแมวน้อยสามตัวที่
โอกาสมันเนาะมันไม่น่าเชื่อว่า ความร้อนเนี่ยมันทำลายคนเหมือนกันนะ
อยู่ดีๆค่ะ
heat stroke มั่งอะไรบ้างเนาะ
มาคลอดลูกเอาไว้คุณป้าในบ้านขาวเนี่ยแหละค่ะบ้านที่ทุกท่านได้มากราบร่าง
ต้องระวังนะพวกเรา ครับ
ครับครับก็โอเคครับก็
ของท่านชนสวัสดิ์อัศวเหม
แสดงความเห็นอกเห็นใจกัน
เหนือ เหนือหีบบรรจุร่าง
แสดงความเสียใจ ครับ
มีลูกแมวน้อยสามตัว มีชีวิตอยู่บนนั้น
<laughs> ครับ ก็ให้แข็งแรงต่อสู้ไปเรื่อยๆ
แล้วเจ้าลูกแมวน้อยเนี่ยค่ะ
ส่วนตัวแล้วพี่ชลัดได้รู้จักพี่เอ๋ในมุมไหนอะไรยังไงบ้าง
ตั้งหลายวันก่อนหน้าคาดว่าไม่ใช่วันแรกที่เขาเพิ่งคลอดหรือถ้าบังเอิญเขาคลอดวันนั้นเราก็ไม่แน่ใจ
ก็รู้จักในฐานะเขาเป็นนักการเมืองแล้วก็สนิทสนิทที่เป็นเป็นสามีคุณ
เราอยากรู้ว่า
สามีตู่ ครับ
จากที่ผ่านมาเอ่อพี่เอ๋เป็นคนยังไงบ้างคะในมุมมองของพี่ชลัดอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากรู้ว่าเสียงอะไรคุณเอ๋ก็
ก็ผมดูจากภาพมันก็ดีนะ
บอกว่าให้หาให้หน่อย
ก็ดีก็เป็นคนที่เขาเป็นคนที่
เมื่อหาไม่เจอคุณเอ๋ก็โทรตามบอกว่าให้โทรตามช่าง
จริงใจแล้วก็จริงจัง
จะทุบฝ้าเพดานบ้านทั้งหมดเพื่อหาลูกแมวเพราะคุณเอ๋ได้ยินแล้วว่าเป็นเสียงลูกแมวดังนั้นนะคะ
สู้ แล้วก็ทำงานเพื่อ ชาวปากน้ำจริงๆ
อยากให้
เจ้าแมวน้อยสามตัวจึงกลายเป็นแมวคุณหนูไปโดยปริยาย
คนไทยจำพี่เอ๋ยังในมุมมองไหนยังไงบ้าง
แต่ว่าทุกวันนี้ก็เลี้ยงแบบอิสระนะคะน้องๆก็จะได้รับการดูแลเหมือนอาหารทานแล้วก็อยู่ใต้ถุนบ้านที่เราอยู่นี่แหละค่ะ
คือคนเรามันก็มีหลาย หลายมุมเนาะ ก็สิ่งที่ดีๆที่เขาเคยทำไว้ก็ เป็นสิ่งที่เราต้องขอบคุณเขาว่า
นะคะน้องก็จะขึ้นขึ้นลงลงเข้าเข้าออกออกได้
ชาวสมุทรปราการมีความสุข
น้องเพลงชนธิดาสวเหมก็เลยตั้งชื่อให้ออกมาสามตัวตัวละสี
มีคุณภาพชีวิตที่ดีมี มีทุกอย่างที่ดี มีมีสาธารณสุขที่ดีมี
มีสีดำหนึ่งตัวนะคะ
สิ่งแวดล้อมที่ดีก็เพราะเขาอันนี้ก็ต้องต้องชื่นชมครับ
มีสี ออกเอ่อคล้ายๆสีสวาดอะค่ะตัวหนึ่งนะคะแล้วก็มีออกสีเหลืองๆทองๆหรือที่เราเรียกกันไปทั่วไปจริงมันก็ตายนั่นแหละค่ะนะคะก็คือมันตายอยู่ที่พื้นคุณเอกก็เอามือสองมือเนี่ยหยิบอุ้มน้องขึ้นมา
ขอบคุณนะคะ ขอภาพนิ่งแป๊บหนึ่งค่ะขอถ่ายภาพ แต่ชลัดปะ
นกกระจอกตัวน้อยๆนะคะแล้วก็จับที่คอของเขาแล้วก็ลองหมุนดูว่าเอ๊ะเขาคอหัก คุณเอกก็แปลกใจว่าทำไมคอถึงหักก็ถามว่าเอ๊ะทำไมคอหักได้ได้คำตอบว่านกบินชนตู้กระจกที่คุณเอ๋สร้างขึ้น คุณเอ๋ก็ได้แต่นอกเหนือจากเรื่องรักสัตว์ต่างๆนะคะใครจะมองอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าชาวสมุทรปราการทุกคนรู้ดีว่าคุณเอ๋เป็นอย่างไร
นี่เนี่ยพี่ยุ้ยพี่คนนี้คือใครอ่ะที่มัดผมอ่ะ ที่เป็นนักร้องอ่ะ
สำหรับคุณเอ๋แล้วเนี่ยนะคะแม้กระทั่ง
ที่เป็นกับชลิตอ่ะ
มดพวกเรายังฆ่าไม่ได้เลยค่ะ
เป็นพี่ของชลัดป่ะชลัดเฟื่องอารมณ์ป่ะ
นี่คือเรื่องจริงที่ในบ้านขาวจะไม่มียาฉีดมดนะคะเราจะไม่มีสารเคมีสำหรับฉีดมดฉีดแมลงใดๆก็ให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติรวมถึงเรื่อง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวสามต่อเลยไหม เก็บไว้เลย เป็นไงจำได้ด้วยนะ
เรื่องหนูหนูนะคะที่เป็นเรื่องตลกขบขันของเรานะวันนั้น
ใช่เขาชื่อชลัดเฟื่องอารมณ์
วันนี้กลับเป็น
ศึกษา กับนักเรียนในกับเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือเด็กๆก็ตามในเขตเทศบาลนครสมุทรปราการในสมัยสมัยนั้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันท่านก็ดูแล ความก้าวหน้าทางด้านการเรียนของนักเรียนในเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งก็เป็นนโยบายที่ท่านวางรากฐานมาเป็นเวลาหลายปีครับ แล้วก็ผลจากการพัฒนาด้านการศึกษาของท่านนั้นนะครับเด็กหลายคนก็จบปริญญาตรีแล้วก็ไปทำงานแล้วหลายคนนะครับก็เป็นแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งของท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ค่ะ อย่างที่ท่านผอ.นำเรียนนะคะ จริงๆท่านมีเรื่องราวต้องเรียกว่าคุณงามความดีให้เราระลึกถึงมากมายนะคะ จริงๆเราเล่าให้ฟังเนี่ยเล่ายังไงก็เล่าไม่หมดค่ะ และที่สำคัญนะคะในช่วงเวลาอย่างนี้นะคะ
นะครับอยากจะขอบคุณอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ ทั้งสื่อมวลชนหลักนะครับที่